ปวดทั้งหลายนึกถึงคิวมัสโซครีมเลย ปวดขมับนะครับ ปวดมึนหัว ปวดหัว ปวดต้นคอ ไม่ใช่ว่าอยู่ปวดนะ โดยเฉพาะปวดต้นคอ และคนที่ขับรถแล้วง่วงนอนง่ายๆเนี่ย คือหลอดเลือดสมองคุณใกล้ตีบแล้ว คนที่ปวดสะบักนะฮะ ปวดสะบักสังเกตไหมฮะ สะบักผีเสื้อต้องนวดนวดนวดกัน ตรงนี้ให้หมอนวดทาเลย แล้วคุณดึงดึงดึงออก มันจะหายปวดไวมากนะฮะ พวกออฟฟิศซินโดรม ปวดต้นคอ บ่า ไหล่ลงไปถึงแขน อันนี้สุดยอดมากนะฮะ คนที่ปวดสะโพกนะฮะ ปวดบริเวณเอวทั้งหลายเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงไต ไม่ให้รู้เลยว่าไตคุณไม่ดี ปวดตรงนี้ฮะ เขาเรียกสลักเพชร ทาไปเลยครับนะฮะ ตรงนี้แก้สลักเพชรได้ดีมาก แล้วถ้าปวดข้างๆ แสดงว่าเส้นถุงน้ำดีของคุณไม่ดีนะฮะ การปล่อยน้ำดีไม่ดี คุณทาไปเลย นวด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  มันจะปล่อยถุงน้ำดีมาก คนที่เอ็นหวายไม่ดี ปวดแข้งปวดขา สุดยอดมาก ฟกช้ำดำเขียวเท้าแพลง ผู้หญิงเวลามีประจำเดือนปวดท้องเมน คุณทาได้นะ ทาหน้าท้องได้ หรือคนที่ชอบนวดนะครับ ก็เอาครีมของเราเนี่ยไปให้หมอนะ เขานวดด้วยทาด้วย ไม่ต้องกดลึก การทาครีมมัสโซครีมเนี่ย มันเป็นนาโน มันจะซึมอย่างลึก และทำให้การนวดเนี่ยไม่ต้องใช้แรง หมอก็เบา คุณก็สบายตัว เมื่อปวดเมื่อยนึกถึงคิวมัสโซครีม